สี่ราศีนะครับที่ต้องบอกว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับที่คุณจะได้คู่ที่สมหวังได้คู่ที่จะพากันร่ำพากันรวย ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะครับจะมีที่กันอยู่สี่ราศีนี้นะครับแต่สี่ราศีนั้นจะเป็นสี่ราศีคุณหรือเปล่านั้นก่อนอื่นเลยนะครับฝากท่านกดแชร์ฝากกดถูกใจฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับตรงนี้จะกล่าวขอบพระคุณมากนะครับที่สำคัญครับท่านใดอยากหาวัตถุมงคลเสริมดวงนะครับแนะนำนาฬิกากฤษ Confirm Watch ของผมเลยนะครับซึ่งออกแบบให้มีทั้งปากัวเป็นการจัดฮวงจุ้ยชั้นสูงของลัทธิเต่ามกดำเลยนะครับเพราะฉะนั้นท่านใส่แล้วอยู่ที่ไหนฮวงจุ้ยก็จะดีนะครับรวมทั้งยังเป็นกระจกแปดเหลี่ยมสะท้อนสิ่งอัปมงคลสะท้อนภูตผีปีศาจไม่ให้มาใกล้คุณเพราะงั้นใครกลัวผีนะครับใส่ไว้รับประกันว่าผีไม่หลอกแน่นอนนะครับที่สำคัญด้านหลังมีดวงมหาอุดด้วยนะครับทำให้ท่านดวงดีตลอดไปพร้อมทั้งคาถาเงินล้านนะครับที่จะทำให้ท่านโชคดีในเรื่องการเงินเลยนะครับเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นรับประกันหนึ่งปีจัดส่งฟรีทั่วประเทศสั่งซื้อได้ในข้อความสามารถพิมพ์ส่งข้อความเข้ามาหรือสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับสำหรับสี่ราศีที่ต้องบอกว่าคุณจะได้คู่ที่พากันรวยถ้าโสดอยู่คุณจะเจอคู่สร้างคู่สมคู่ประถมนะครับนั่นก็คือคนที่เกิดในราศีพฤษภราศีกันราศีพิจิกและก็ราศีมีนนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าสี่ราศีนี้ถ้าคุณโสดอยู่นะความรักที่เกิดขึ้นมานั้นเนี่ยไม่มีอุปสรรคใดๆมาขวางกั้นความรักของคุณให้ต้องปวดหัวเลยนะฮะคุณจะเจอแต่เรื่องดีๆครับว่าคุณจะมีความเชื่อมโยงกันแบบแปลกๆกระทั่งว่าไม่รู้จักกันแต่มันเหมือนโลกมันกลมคุณมีอะไรที่คล้ายกันจริงๆนะครับความรักของคุณนะฮะมีแต่ความสดชื่นให้แก่กันนะครับนานวันไปเมื่อความรักลงตัวทุกสิ่งอย่างก็รวมกันเป็นครอบครัวเดียวกันมีแต่ความสุขสมหวังความเจริญรุ่งเรืองไปตลอดเลยนะครับอะไรที่คุณคิดไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานต้องบอกว่าช่วงนี้ประสบความสำเร็จจริงๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับไม่มีใครที่จะมีความสุขได้ในฉาเท่ากับคนในสี่ราศีนี้อีกแล้วนะครับเพราะคุณและครอบครัวจะเป็นตัวอย่างที่ดีในการใช้ชีวิตคู่มีปัญหาหรือเรื่องราวใดๆก็จะคอยช่วยเหลือประคับประคองกันไปไม่มีปัญหานะครับทำให้ครอบครัวของคุณมีแต่ความอิ่มเอมแล้วก็ปรีดาเลยนะครับแต่คุณต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับอาจจะเกิดปัญหาในครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินมรดกตกทอดทำให้แบ่งสรรปันส่วนกันไม่ลงตัวทำให้เกิดเรื่องคดีความต้องขึ้นลงขึ้นศาลให้ช่วยตัดสินนะครับสิ่งนี้คุณต้องระมัดระวังเลยนะครับและคุณเองต้องมีความหนักแน่นและมั่นคงนะครับเพราะว่ามันจะมีคนคอยคิดหวังร้ายกับคุณอยู่นะครับมาในลักษณะของความยุแย่หรือผู้ได้คุณตังหงิดใจเกี่ยวกับคนรักซึ่งมันจะเกิดความแตกแยกมีความเห็นที่ไม่ตรงกันตรงนี้คุณต้องระมัดระวังปัญหาด้วยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่รู้สึกว่าชีวิตของตัวเองนั้นมีอุปสรรคดวงชะตาอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับวันนี้kritconfirm มีตัวช่วยมานะครับนอกจากตัวช่วยนี้นะครับเป็นเครื่องรางความเป็นมงคลนั่นก็คือนาฬิกากฤษ Confirm Watch รุ่นเงินไหลมานะครับท่านดูการออกแบบนะครับจะออกแบบเหมือนนาฬิกาเรือนแพงๆเลยนะครับใส่ในข้อมือปุ๊บเนี่ยก็ดูรวยทันทีเลยนะฮะและที่สำคัญครับยังประดับด้วยเพชร ซี แซด ตัวเรือนั้นก็เป็นสแตนเลสด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับก็สามารถกันน้ำได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่เอาไปใส่ดำน้ำนะต้องบอกก่อนนะครับก็คือใส่ล้างมือได้นะฮะและที่สำคัญครับด้านหน้าจะมีผังปากัวนะครับจะมีคุณสมบัติแบบยันแปดเหลี่ยมของจีนเลยนะครับซึ่งยันแปดเหลี่ยมของจีนนั้นจะกันสิ่งอัปมงคลแก้ฮวงจุ้ยในทิศที่ร้ายๆแก้ดวงจิตดวงวิญญาณที่ไม่ดีได้เลยและที่สำคัญครับยังเป็นความมงคลแปดประการตามศาสตร์การจัดฮวงจุ้ยของลัทธิเต๋าหมวกดำด้วยนะครับนั่นก็คืออาชีพความรู้สุขภาพทรัพย์ชื่อเสียงความรักและก็บุตรคู่อุปถัมภ์นะครับให้กับคุณในด้านหน้าเลยนะครับเรียกได้ว่าใส่แล้วก็เหมือนมีฮวงจุ้ยที่ดีมียันแปดเหลี่ยมติดตัวท่านนะครับในด้านหลังนะฮะก็เป็นยันมหาอุดซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สูงสุดในทางวิชาโหราศาสตร์เลยนะครับจะส่งเสริมหนุนนำดวงชะตาคุณให้สูงส่งอยู่เสมอนะครับเรียกได้ว่าไม่มีดวงอะไรที่เด่นกว่าดวงมหาอุดอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านได้ใส่สิ่งที่สูงสุดของโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์อินเดียไปด้วยเลยนะครับและที่สำคัญด้านหลังนะครับยังมีหัวใจพระคาถาเงินล้านเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือซึ่งท่านก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นคาถาเสริมมงคลเรียกทรัพย์เรียกโชคอย่างดีเยี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลตลอดเลยนะครับรุ่นนี้ราคาที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับท่านสามารถที่จะสั่งซื้อผ่านทางข้อความนะครับหรือโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สี่ สาม เก้า สี่ ห้า ได้เลยนะครับ